อ้าวหาบนำไปเลยเจ้าเออเออเออ เป็นวิถีท้องถิ่นของเขาเลยเจ้าเนาะเป็นเจ้าเหนือเขาหาบซ่าหาบครัวที่ขายขายของแล้วเจ้าเนาะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์กับพี่น้องชาวบ้านทั้งหลายนะเจ้าตีไม้แอลกาดนัดของผมวันนี้เดี๋ยวสักครู่จะมีพิธีเปิดกาดและก็จะมีพิธีทอดผ้าป่าและก็จะมีการแจกแบ่งปันเมล็ดพันธุ์แห่งความดีต้นกล้าของความดีและก็จะมีการแจกคูปอง มูลค่าอุปกรณ์เจ้าสำหรับการเป็นส่วนลดในการซื้อของวันนี้ตัวนะเจ้า อันนี้ก็ได้มีร้านหาพันสี่นะเจ้าเนาะจากมือที่สองเดินนำมาแล้วเจ้าเนาะ เจ้า อันนี้ ขอเปิดเรียบร้อยแล้วนะเจ้าอันนี้จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะเจ้าพิธีเปิดป้ายเนาะนายเจ้าวันนี้เขาก็เปิดธรรมดาเขาจะขอเปิดเลยคือนายกับท่านภริยาได้ช่วยกันปั่นน้ำพริกพริกเก๋น้ำพริกอีเก๋บ้านเปิดเจ้านายเจ้า อันมึงเพื่อนหลวงพ่อช่วยนายต่ำอะไรเจ้าเป็นกำลังใจเพื่อทีมปกครองเป็นกำลังใจเพื่อเจ้านายเจ้าจะขออยากกล่าวว่า เออตอนนี้ของคุณนาย ขอเชิญวันนี้เขามีคนอัญเชิญจากเจ้านายเจ้าแต่เฮือนงามอัญเชิญจากมาสองสองคน เป็นแม่เฮือนงามตัวแทนสีถ้อยนะเจ้าจะบอกนายว่านายเจ้าวันนี้ถ้านายต่ำน้ำพริกต่ำมาแห้งต่ำมามาดังป้ายมาเปิด ป้ายมาเปิดป้ายมาเปิดรสชาติเพราะว่าใจวิธีการแบบไฮโดรลิกอัตโนมือต่ำมาดีต่ำมาแห้งเปิดมาได้นะเจ้าเนาะ ล้ำกับล้ำที่นะเดี๋ยวเจ้าเนาะเพราะว่าน้ำพริกอีเก๋ชุดนี้ก็จะเป็นแจกจ่ายแบ่งปันเพื่อได้กินเป็นข้าวแรงมื้อนี่ตัวเจ้านายเนาะ ล้ำแน่ล้ำกับล้ำล้ำกับล้ำล้ำไปก่อนค่ะเจ้าเนาะอ่ะเฮ้อผ่านพ่อครูหนึ่งสอง สาม เอ๊ ผ่านพ่อครูประยุทธ์นะเจ้าได้ผู้เกียรติในการต่ำเปิดโคกอัน เอานายเจ้านายของแห้งเจ้าโอ้นายตับมาแห้ง นายตับมาเปิดเจ้าตับมาเปิด นายตับมาเปิดไปไปไปรสชาติหน่อยนายกับล้ำใจนะของขาวอยู่ โอ้นายว่ะ ขนาดนั้นนายต่ำบอกนะของขาวยังเปิดนะแสดงว่านายแหงดีขนาดคือนายต่ำให้แล้วเจ้าโอ้ต่ำเพศมาเป็นแหงดีขนาดเจ้าหรอกนายเจ้ารับกับล้ำที่เข้าแหงเขาเหรอเจ้านายเจ้า อันนี้นายอำเภอนายจิรจันทิมาเหรอเจ้านายอำเภอนายอำเภอแม่ต้อยของเราเหรอเจ้าเนาะได้ตัดที่อีเก๋เปิ้นว่าหน้าที่อีเก๋เนี่ยก็แต่ว่าบทสุภาพเจ้าหน้าที่อีเก๋น่ะเป็นหน้าที่ที่ทำมาจากผลิตภัณฑ์บ้านเขาปลอดสารพิษเหรอเจ้าเนาะ นี่ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันถ่ายภาพกับป้ายก่อนเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะเจ้าค่ะวันนี้
คนที่รอคนแล้วก็หันหน้าได้ไม่ใช่ปออ้ำปออ้ำสูงเหมือน
เรา เลิกดึกไหม เลิกเย็นไหม เย็นอยู่นะ
สร้างมากับมือเขาเหรอเจ้าเนาะ
ละออน
จะมีกิจกรรมที่ทุกเสาร์นะเจ้าเนาะของผมมีกี่โมงการเขาตั้งมาอันคือทุกท่านมาช่วยกันจับใจใช้สอยนะเจ้าเนาะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์บ้านเฮาถ้าเราซื้อบ้านเฮาแล้วไถจะมือซาบ้านเฮาเนาะก็เพราะว่าเราฮักแม่ใจเราต้องร่วมกันสร้างแม่ใจไปด้วยกันให้มันอย่างยืนแม่นก็เจ้า สุดยอดเจ้าขอแบบห้าหาเอ้า เห็นไหมห้าหากันแล้วบดีบางหน้าคนชอบเอาหย่อๆหน่อย ห้าหาได้แต่อย่าบังหน้าเพื่อนเจ้าเนาะได้ ขอเสียงปรบมือนะเจ้า เจ้าเจ้าขอสักครู่เนาะ พิธีวันนี้ก็ยังบอกว่าเจ้าจะขอเรียนเชิญท่านตรงที่ขอสภาเจ้านำโดยท่านพระครูประยุทธ์เจ้าศรีละสุนทรท่านพระครูพิพิธปัญญากรนะเจ้า ท่านท่านการทอผ้าแล้วก็ทุกท่านนะคะที่อยู่ที่นี่สามารถ
เมล็ด รับเมล็ดพันธุ์ผักและต้นกล้าและรับคูปองนะเจ้าเพื่อเป็นส่วนลดในการจับจ่ายใช้สอยซื้อของภายในกาดนำวิถี
ครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะที่ กาดนำวิถีของดีตำบลศรีถ้อยได้เปิดขึ้นแล้วนะ จุดประสงค์ของการเปิดตลาดนี่ก็เพื่อที่จะมีพื้นที่ที่ให้ ชาวบ้านเกษตรกรหรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านไข่กันแล้วแต่ครับที่มีผลิตภัณฑ์หรือว่า ผักผลไม้การเกษตรหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่อัน ทำมาแล้วบ่ฮู้จะขายที่ไหนถ้าคิดว่าตัดนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถนำมาจำหน่ายได้ก็สามารถนำมาขายได้ครับเพราะว่าเนี่ย ท่านนายอำเภอมันก็ทำคลิปวิดีโอ ประชาสัมพันธ์ลงช่องของนายอำเภอด้วยนะ
ผู้ก็ครับมางานอย่างเอาไม้มาดีกว่าก้า ผู้ก็ครับว่ามางานนะครับคือ ตำบลสีถ้อยเป็นตำบลเข้มแข็งนะครับเขาก็เลยความมั่นคงของอาหารรักชีวิตปลูกสปะสเปนแต่ว่าตอนนี้กินกันก็ต้องแบ่งแล้วนะครับจะต้องแบ่งปันกับผู้จะแบ่งไหวละนะครับก็เลยหารายได้เพิ่มเติมด้วยการเอามาขายที่กาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อย นะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับสนใจทุกวันเสาร์นะครับมีการ ปกติอยู่แล้วนะครับแต่ในซอยเล็กๆนี้นะครับก็จะเป็นการนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยมีของดีปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์สนใจมาได้เลยนะครับแล้ววันนี้มีการเปิดงานด้วยการตำครกนะครับ ที่อื่นมีก็แต่ที่นี่แม่ใจครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปดูงานอะไรบ้าง
ขอเรียนขอเรียนเชิญนายพัฒนาส่วนนะเจ้าท่าน
อ่า
นายกกินนันทานนะเจ้าท่าน
นี่ครับไข่มีผักมีผลิตภัณฑ์น้ำพงน้ำผึ้งอะไรอย่างก็
ทำกิจกรรม
เอามาขายได้ครับซอยนี่ครับเป็นการนำวิถีของดีตำบลศรีถ้อยนี่
พันธุ์ผักนะเจ้ารอรับต้นกล้าแห่งความดี
ถือว่าได้ มา
รอรับคูปองในการ
เพิ่มสีสันให้กับอ่านี่ครับบ้านขอตาด นะ หรือที่เขาเรียกว่าของถมทุกวันเสาร์นะ ไหนๆก็แวะมาซื้อของกินมาซื้อของใจ กันตอนนี้แล้วพอดีลืมแวะเข้าไปแอลตรงไหนสักน้อยนะอุดหนุน ผัก ปลอดสารของ
สา ธุเจ้าสาธุสาธุสาธุนะเจ้า
อ่านี่ครับ แล้วก็มีผับพับป่าแจกเมล็ดพันธุ์ผักตัวนะฮะ
เจ้าขอเชิญทุกท่านนะเจ้านักงานพักผ่อนได้เลยเจ้าแล้วก็ขอเชิญพี่น้องชาวบ้านทุกท่าน
ท่านพระครูประยุทธ์ก็ เจ้าอาวาสวัดศรีบุญชุมครับ
ร่วมกัน รับเมล็ดพันธุ์ผักและต้นกล้าแห่งความดีแล้วก็รับคูปองได้นะเจ้า
แจกเมล็ดพันธุ์ผักคือไปปลูกกันนะฮะ
จะมีท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนท่านพระครูร่วมแจกอยู่นะเจ้าขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะข้างนอกทางนี้ได้เลยค่ะรับคูปองส่วนลดในการจับจ่ายใช้สอยนะเจ้า ประเทศละเจ้าแม่เจ้า เจ้าคนงามเจ้าประเทศละเจ้า
เวลาฉลองแล
รับคูปองประเทศละเจ้ารับคูปองส่วนลดนะเจ้าเหมือนเขาซื้ออะเหมือนคูปองซื้อของคูปองแอลทางในเพจเจ้าส่วนลดทางไหนอะเจ้าเนาะขอเชิญรับคุณท่านพระครูท่านนายอำเภอศรีรัตน์แม่เจ้าทางไหนเจ้า น่าจะเลยเจ้า
มีคูปอง
นี่คนนี้สาวงาม
ส่วนลดด้วยนะฮะ
มาจากช่องอย่างพระพุทธเจ้าถ้าหากอินฟลูเอนเซอร์มานะเจ้า เชิญรับคูปองนะเจ้า
อ่าหนูอันนี้อย่างมาอย่างใส่ชุดงามแต่ว่า อย่างเหรอ ของฮอนด้าเอาเอาต้นกล้าไปก่อนเอาถ่ายรูปถ่ายรูปเออเอาต้นกล้าก่อน
เจ้ารับต้นกล้ารับเมล็ดพันธุ์และก็รับคูปอง
ฮอนด้า ขายดีแน่นอน
เหมือนกับคูปองเนี่ยได้ซื้อของฟรีข้างในนะเจ้าแม่เจ้าเชิญรับคูปองมาเลยเจ้ารับต้นกล้าตัวไหนเนี่ยเจ้า
เลย
ต้นกล้าพักแล้วก็คูปองเหมือนซื้อของฟรีเลยประเทศเจ้าเราเอาเอาประเทศบ้านเราเชิญไป
มีต้นกาต้นพริกเอาไปปลูกที่บ้านนะมีคูปอง
ได้แล้วครับคูปอง
ได้ก็
ได้แล้วครับคูปอง
แม่เชิญเลยเจ้า
อ้าว คูปองคูปองเดี๋ยวไปแลกเดี๋ยวไปแลกเอา
มีดนตรีม่วนๆ
โอ้มูลค่าสามบาทครับแลกซื้อได้เลยนะครับใครอยากได้อย่างก็
ของชาวบ้านก็
ซื้อเอาได้เลยใจคูปองนะมูลค่าสามบาทนะฮะนี่
สาวงาม ฮับคูปองกับเจ้าฮับคูปองแล้วใครใช้สอยอุดหนุนด้วยกันเจ้าแล้วก็ฮับต้นกล้า
นี่ ซื้อผักซื้อไม่ซื้ออย่างไม่กินได้เลยนะฮะ
ทางหัวหน้าส่วนราชการนะเจ้ารอตังในนะเจ้า
เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตังไหนมีอย่างขายพ่อง
เข้าไปฮับคูปองกันเลยเจ้าแม่ไป
ไป
ได้คูปองมาแล้วจะได้เอาไปซื้ออย่างกันบ้างจ้า
เอา G-Folk G-Folk มาครับก่อน
ครับผมครับ
มาครับก่อนมาครับก่อน
ขอบคุณครับอันไหนก่อนนี้ครับโอ
อ่า G-Folk อันนี้ของรางวัลอันนี้
้ ขอบคุณคร
เออต้นกัล้ามาไปแจกคุณยายก่อน
บ อ่าต้นกา
อ่าคูปองคูปองเออ
ต้นพริก เดี๋ยวอย่าไปปลูกที่แปลงผักเขานะ
อ่าคุณยายครับคุณยาย เอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เมล็ดพันธุ์แล้วก็คูปองเป็นที่เพราะว่า
เอาต้นกล้าก่อน เอ อเอาคูปอง
การตลาด
ใครยังมาได้เตื้อ
แล้วเจ้าเนาะ
ใครได้มาได้เตื้อมาเลยครับยาย ยายมาเอาคูปองคนแรกของนะ
นายอำเภอท่านพิริยาท่านนายอำเภอท่านศิราชาติเจ้านายอำเภอทางหลังแจกคูปองอยู่มูลค่ายี่สิบบาทนะเจ้าข้างใน
ได้หรือยังยัง ยายมามารับพริกก่อนมารับพริกก่อน
เจ้าเชิญค่ะคูปองข้างในเลยเจ้า
เออได้คูปองแล้วล่ะ
เชิญเลย เจ้าเชิญเลยเจ้า เชิญค่ะคูปองข้างในค่ะ คูปองหมดหรือยังเจ้าข้างใน คนจะ
อ่าเดี๋ยวเราลองไปดู คูปองนี่แลกอย่างได้บ้างครับ
คูปองอยู่เดี๋ยวเจ้าเนาะไป
ได้ทุกๆอย่าง
ได้ทุกอย่าง
ลองดูกันมันดูกันเป็นบาทจะได้ในนี่
แล้วก็ซื้อของไว้
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เป็นส่วนลด สามสิบถ้าซื้อข้าวก็ได้เพิ่มอีกสาม
อ๋อนี่เป็นส่วนลดอีกนะเนาะ
ส่วนลดเจ้า
อ๋อเป็นส่วนลดสามบาท อ่าถ้าซื้อของในราคาสามบาทก็ไม่ต้องจ่าย
มาจ้ะ
อ่า
สิบบาทก็ได้สองแกน
อ๋อยังมีต้นกล้า
เออมเต้าสิบบาทสองแกนเอามเต้านี่ละ
ขอเชิญทุกท่านจับจ่ายใช้สอย
อ่าอิบ
ก็
ถุงมาถุงยืมถุงจิ้มเดียวมาฮะ
ข้างในได้มีโต๊ะให้นั่ง
อิบเต้านี่ละสองแกนนี่แอนละสิบบาทได้อ่ะ
ทำสองเก้า
จองไว้ก่อนเดี๋ยวถุงมาฮะ
โอเคครับอ่าจองไว้ก่อนครับอ่าอันนี้ ซื้อได้เลยไหมครับอ่าแอนแอนไหนก็ได้ครับยิบมือเลยครับผม และขอฝากไว้กำนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปกำอันนี้ฝากต้นพริกตัว ขอบคุณครับ อ่าเอาเอาง่ายๆว่าครับเนี่ยมือข้างเดียวนี่ยังมาถนัดครับ
ก็เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญนายแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วน
นี่ผมได้เต้าสองแกนแกนละสิบบาทเนี่ยโอ้สบาย
ชมบูธผลิตภัณฑ์ของหมู่สีถ้อยบ้านเฮานะเจ้าเนาะตอนนี้คูปองเที่ยงแล้วแต่เมล็ดพันธุ์ยังมีอยู่ค่ะทุกท่านนะเจ้า
ง่ายมากครับ นี่ครับมี
เพราะว่า
ไอ้อย่างนี้ไข่มดส้ม
คนออกงานนะเจ้าเนาะ
นี
ผลิตภัณฑ์ก็จะเรียนไปเป็นผลิตภัณฑ์มีสามในด้านของเฮานะเจ้าเนาะมีกุ้งปลอดสารพิษมีกล้วยทอดโอเลนนะเจ้ากุ้งทอดสูตรอินโดนีเซียมีผลิตภัณฑ์จากไทยไม้ไรละแม่ใจดี
่ สาวบาทโอ้ นี่แหละคูปองได้เนี่ยผมเซ็ตเต้าไปก่อนละ ผมดันถึงมดส้มสักคำ นี่ครับ อันนี้มีกระเทียมมีหอมแดง
มีกับข้าวเมือง มาเมื่อใหญ่ขนาดเหลือสามอย่างโอ้สองอย่าง
เม็ดผักชี
ได้พริกไปปลูก
เข้าใจเจ้า
ได้พี่ปลูกและคูปองแรกอย่างครับเนี่ย
สักอย่าง
เจ้าเนาะ
โอ้ยังได้สักอย่างด้า
ตัวนี้พักตัวนี้ คูปอง
นี่ครับโอ้
ม่วนคณะของบ้านเขาเนาะส้มตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ
เธอพอได้คนเข้าไปแถวชมจากบ้านเขานะเจ้าเนาะท่านก็มีคนต่อกันมาแล้วนี่
อันนี้ผ้า ลายดอกไม้กับ
ก็คือแบบอันอันนี้มันจะเป็นแบบถ้าเป็นกระเป๋าแบบเนี้ยเราจะเอาผ้าไปแช่สารมอ
การเพ่น
เจ้า
แดงก่อนครับ
คูคูปองนะเจ้าเนาะ
แล้วก็พอเราแช่สารมอแดงเสร็จเสร็จหมดแล้วก็ไปตากแห้งแล้วทีนี้เราก็
มะนาวเนี่ยเจ้า คูปองมาแลกเลยเจ้าถึงแม้จะมีคูปองก็ว่ามาอุดหนุนกันได้
เรียกดอกไม้แบบ เอากระดาษทิชชู่วางแล้วก็
สาร ราคามาที่การบ้านเฮาปลอดสารพิษแป้นะเจ้าเนาะเป็นพักที่มาจากการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะเจ้าของภายใต้ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้าเนาะ
แล้วพอมันแห้งเสร็จเขาก็จะอาจจะไปปรับกับน้ำยาปรับผ้านุ่มแค่นั้นก็พอบ่ต้องไปซักครับ ก็คือถ้าจะซักก็คือซักมือได้แล้วก็
แล้วก็เป็นพักที่มาจากกิจกรรมรักทีวีภายใต้โครงการนะเจ้าเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะเจ้าเนาะ
ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่า น้ำยาเด็กอะเครื่องซักผ้าเด็ก จะมาออกแล้วครับจะมารุดละเพราะเรา
โครงการหกรักหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะเจ้า
ครับแม่น เพราะตอนขั้นตอนนี้เราพลิกสีหมดละสี
ถ้าจะอั้นก่อนถ้าเป็นน้ำยาล้างจานก็ซัก
ก็ได้ครับได้
เออมันมันมันอ่อนแหมน้อย
คณะที่ท่านนายอำเภอเยี่ยมชมนะเจ้าขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติคณะผู้ราชการทุกท่าน
ครับ
เดี๋ยวนะ
นะเจ้า
งามดีเหมือนกัน
ได้
ลายไหน
อ
ได้ได้ชมได้
ดี
มาเรียกื
ชมชมผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะเจ้าเนาะ
ม
นายอำเภอของเขาก็จับใจใช้สอยนะเจ้าเนาะท่านภริยานายอำเภอก็ได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์นะเจ้า
อ่าอุดหนุนไปแล้วสองใบกระเป๋านะครับเลยนะครับนี่
การ การพักของดีสีถ้อยจากนี้
ได้ต้นพริกแล้วนะแม่เนาะ
วันเสาร์
ได้คูปองยัง
ได้เจ้า
อ๋อหมดเดี๋ยวก่อนแหละ
ด้วยการ
หมดเลยนะ
ต้องขอขอบคุณป้าหลวงเจเจ้าป้าหลวงเจ้าหลีของเฮาซอยเป็นเจ้าของตำบลเจ้าของพื้นเอ้ยเจ้าของพื้นที่นะเจ้าเนาะที่ลงทุนลงแรงใจนะเจ้าเนาะเป็นความภาคภูมิใจของบ้านหัวตาลหมู่สิบบ้านเฮาคณะเจ้าเนาะ
อ่าหมดเดี๋ยวก่อนนะ อ่า โอเคครับ
แล้วก็เป็นความที่นี่มาได้เป็นแค่ความภูมิใจของบ้านหัวตาลแต่เป็นความภูมิใจของห้างตำบลสีถ้อยนะเจ้าเพราะทุกคนได้ร่วมกัน ก็เรียนเชิญทุกท่านได้เยี่ยมชมเจ้าอ่าตอนนี้ ท่านภริยาของท่านนายอำเภอเจ้าได้แอลพอผ้าพอของนะเจ้าเนาะ วันนี้นะเจ้าได้คูปองแล้วได้ซื้อของแล้วได้กำกินแล้วมาฟังดนตรีจากอีปอเนาะคนห้องว่าชมรมผู้สูงอายุตำบลสีถ้อยบ้านเฮาที่เปิดอายุเจ็ดสิบกันแล้วนะเจ้าเนาะแต่เปิดยังมีจิตใจที่ว่าแข็งแกร่งร่างกายแข็งแรงนะเจ้าเนาะมาเล่นดนตรีเฮาฟังแล้วก็จะมีดนตรีโฟกซองจากหมู่สิบเอ็ด ที่จะมาเล่นดนตรีชื่อพันได้ม่วนกันนะเจ้าเนาะก็คือกินข้าวกินปลาซื้ออย่างมาแล้วตอนนี้ที่นั่งก็มานั่งข้างในกินข้าวนะเจ้าเนาะกินข้าวอร่อยอร่อยฟังดนตรีพื้นเมืองแล้วก็ฟังโฟกซองไปด้วยกันนะเจ้าเนาะ พักสถานนะเจ้าเป็นพืชผักที่เพราะว่าเกิดจากการสร้างความมั่นคงทางอาหารตอนแรกเนี่ยสร้างความมั่นคงภายในครัวเรือนแล้ว เหลือจากการกินในครัวเรือนก็มีแต่แบ่งปันแบ่งปันเสร็จแล้วก็จะเหลือนั่นก็จำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะเจ้าเนาะ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะเจ้าเนาะ
เพราะฉะนั้น วันหลังขายข้าวพวก
ก็เป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนของตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
แต่ว่าต้องทำ
จากหลักการสามสร้างเจ้า
ตามหลักการสามสร้างนะเจ้าสร้างความมั่นคงสร้างความมั่งคั่งและสร้างความยั่งยืนนะเจ้าแล้วก็เป็นกิจกรรม
โอเคครับสำหรับการติดตาม กิจกรรม กาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยวันนี้
สองพรรษาภายใต้การนำของท่านธีราชจันทิมาเจ้า
ผมก็ บันทึกคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะ
ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมนี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรม
ไป เสาะซื้อ
เปิดว่ากิจกรรมรักดีๆนะเจ้าเนาะก็คือว่า
ของกินซื้อผักเอาไปเนี่ยกินที่บ้านสักหน่อยนะ
สร้างความมั่นคง
ก็อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครับมาแอลตีคลองถม
ในครัวเรือนและก็กระจายสู่ชุมชนต่อไปนะเจ้าเนาะ
อย่าลืมแวะเข้ามาในซอยนี้ครับกาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยมีผลิตภัณฑ์ที่
แล้วก็
พ่อแม่พี่น้องเจ้าตำบลสีถ้อยนะมา วางจำหน่ายบ่ว่าจะเป็นผักสดปลอดสารนะบ่ว่าจะเป็นสินค้า
อันนี้นายอำเภ
โอท็อปอ่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่น้ำผึ้งมีหอมกระเทียมเยอะแยะลองเข้ามาดูครับแล้วก็ที่สำคัญมีดนตรีพื้นเมืองจากชมรมผู้สูงอายุเปิ่นมาเล่นให้เราฟังตัวนะฮะ แถมน้อยนี่อาจจะต้องมีตีนั่งกินข้าวไปนั่งฟังเพลงไปซื้อของไปคงจะม่วนครับถ้าจะได้อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับมาแอลแม่ใจ มาแอลตีของถมต้องแวะมาแอลตีซอยตลาดกาดนำวิถีของดีศรีถ้อยครับผมสำหรับวันนี้ G-Folk ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
แคนตาลูปกินเจ้าแกนละห้าบาท ถูกคนห้าปีอะเจ้าเออ ซื้อเลขกับแป้งเนี่ยแล้วเนาะ ซื้อโตทำได้เหรอเจ้าเนาะนี่ซื้อแกนละห้าบาทเจ้า แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ผ้าปักลายชาวเขาจากบ้านปางปูล่อมีส้มสารน้ำผึ้งของปางปูล่อแล้วก็มีกาแฟเนาะมีสักหลายอย่างเจ้า เจ้าแกนห้าบาทเจ้าหัวหน้า